ไปชมส่วนหนึ่งของการผลิตกางเกงยีนกันครับ มีหลายแผนกเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนกขูดกางเกงยีนให้เป็นลวดลายเป็นรอยขาด แผนกทำสีกางเกงยีน กางเกงยีนสีม่วงอย่างแจ่ม ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่รถไถไซส์มินินะครับ แต่มันเป็นเครื่องขูดลอกวัสดุรองพื้นนะครับ แม่เห็นแล้วอยากทำงานนี้เลยอะ feel เหมือนกำลังขับหุ่นยนต์เลย เป็นการปูพื้นยางที่ดูเท่ชะมัดญาติ ไม่แน่ใจว่าเป็นการปูพื้นยางสำหรับกันอุบัติเหตุที่เกิดจากไฟดูดไฟรั่วหรือเปล่านะ อือหือ ของเล่นอันนี้โคตรเท่ มันเป็นอาวุธที่มาจากเกมหรือว่าหนังเรื่องอะไรหรือเปล่า ยิงลูกออบิสได้ด้วย นี่มันเป็นของเล่นจริงปะเนี่ยทำไมยิงแรงจังฟะ ถ้าใครเคยปักผ้าแบบนี้ จะรู้เลยว่ามันไม่ง่ายเลย ที่ผมพูดได้เพราะผมเคยซื้อมาลองปักดูไง ตอนคนขายเขาปักให้ดู แม่มดูปักง่ายมาก จิ้มจึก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 ออกมาสวยเชย มันคือสีทาบ้านใช่ไหมครับ สีคล้ายปูนเลย เออ นั่นแหละ รีดออกให้หมด อย่าให้เหลือจักหยด ใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่ามากๆ โอ้ my god น้ำไหลออกมาจากต้นไม้ยังกะเปิดน้ำประปาแน่ น่าจะเป็นน้ำฝนที่ถูกเก็บไว้ในโพรงต้นไม้หรือเปล่า มันคือส่วนหนึ่งของโรงงานผลิตยากันยุงนี่เอง หุ้มพลาสติกแบบนี้แปลว่าไม่ใส่กล่องเหรอ เป็นการเอาห่วงเหล็กไปเชื่อมติดกับโครงเหล็กนะครับ เป็นเครื่องเชื่อมที่ใช้หัวเชื่อมเยอะมาก ล้อมรอบโครงเหล็กเลย เชื่อมไว้ไวป๊าดรางลำเลียงเนี่ยกับสนามแข่งรถ ใครก็ได้บอกผมทีสิครับว่าที่เห็นอยู่นี้มันคือไส้ใช่ไหมเนี่ย อือหือ เอาไส้มาพันมาม้วนยังกับม้วนไหมพรม เช็ดลู่เป็นรถของเล่นที่มีดีไซน์ล้อแปลกตามาก ไอ้ส่วนที่เป็น body มันเข้าไปอยู่ในล้อเลยอะตอนที่วิ่งนี่เหมือนกำลังกลิ้งอยู่เลย มันใช่สายรัดพลาสติกหรือเปล่าไม่รู้ แต่ดูมันม้วนแล้วฟินเฟอร์ ผมเพิ่งรู้นะครับว่า ตรงส่วนที่มันเป็นใบเล็กๆ ที่เขากำลังเด็ดออกมาจากขอบใบต้นเศรษฐีพันล้านเนี่ย มันคือต้นอ่อนของต้นเศรษฐีพันล้าน นี่มันเป็นการเชื่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บนแผงวงจร หรือว่ามันคืออะไรครับเนี่ย ผมพยายามเพ่งจนตาแทบแตกแล้วก็ยังดูไม่ออก นั่นมันไม่ใช่รถโฟล์คลิฟต์นี่นา แล้วมันคือรถอะไรครับ มีแขนยกคล้ายรถโฟล์คลิฟต์เลย ซีเฮดไอหยังกับปากกา บ้าไปแล้ว ใช้แขนยกถอดปลอกปากกา ดูเครื่องใส่ยางมาเยอะแล้ว คราวนี้มาดูเครื่องถอดยางรถกันบ้างครับ ถอดยางออกจากล้อ ถึงแม้จะใช้บล็อกพ่นสีเป็นรูปลูกศรแบบนี้ แต่มันก็ไม่ง่ายเลยนะ ที่จะพ่นสีไม่ให้เลยออกนอกบล็อกอะแต่พี่คนนี้กลับทำได้อย่างง่ายดาย ขอบเรียบเนียนกริบ ไปดูเขาล้างรถบัสด้วยเครื่องล้างรถบัสกันครับ นอกจากล้างรถบัสแล้วน่าจะไปล้างรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอไซค์อีซูซุโตโยต้าหรือแม้แต่รถซาเล้งก็ล้างได้ เครื่องหนึ่งประมาณ แปดแสน บาท จีเนียสจะจัดใช้ซี่ลวดล้อจักรยานในการแกะเมล็ดว่าแต่มันคือเมล็ดอะไรเนี่ย ไปชมโชว์ระบำกระทบไม้แบบ advance กันครับอุ้ยดูไปก็เสียวไป เสียวไม้กระแทกตะตุ่มแตก ตึงจริงอะไรจริง ทำท่าเหมือนจะพลาดแต่ก็รอดเฉย มันคือเม็ดน้ำตาลหลากหลายสีนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเอาไว้ใช้ในการตกแต่งเค้ก นี่มันคือแป้งหรือเปล่าครับ ทำไม texture มันดูคล้ายพวกดินพวกทรายเลยล่ะ มีเครื่องช่วยยืดเส้นด้วยแฮะ ดีเลยจะได้หายเมื่อย ไม่ใช่เส้นอย่างนั้น ทีวีใหญ่ขอเสนอ เก้าอี้แคมปิ้ง อิงอิงอิงมาพร้อมกับกระเป๋าใส่สุด cool อุ๊ยหอยหลอด นี่ไม่ใช่คำด่านะครับ แต่มันคือหอยที่โผล่ขึ้นมาจากรู พอโรยเกลือลงไปในรู หอยก็โผล่พรวดพลาดพลั้งพลูขึ้นมาเลย เป็นการตอก เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นตัวที่เอาไว้รองสายกีตาร์น่ะ ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นการทำเนื้อบดอัดแผ่นนะครับ แม่เห็นแล้วอยากกินซอยจุเลยครับ เอ้ยไม่ใช่ อยากกินสเต็กเนื้อบดเลยครับ ป๊าดเคยเห็นแต่สระยางห่วงยาง ล่าสุดมีบ่อน้ำพุยางแล้วอ่ะ อันนี้ใหม่จริงเพิ่งเคยเห็น ไม่ต้องสูบลมเลยเหรอ แค่ต่อสายยางเข้าไป อันนี้เป็นการปาดขอบรูโลหะนะครับ ไม่ใช่การเจาะรูนะ เพราะรูน่ะมันเจาะมาหมดแล้วเห็นไหมพรุนเชีย เป็นการนำแท่งเหล็กมาสตาร์ฟเกลียวที่ปลายนะครับ เพื่อให้เอาไปขันใส่กับน็อตตัวเมียได้แบบนี้อาขันเข้าอาขันออก ไม่น่าจะเป็นการเอาเทียนมาหล่อขึ้นรูปนะครับ จะหล่อเทียนให้เป็นแผ่นก็คงไม่ใช่มั้ง แล้วมันคือการทำไอ้อย่างก็ทำแผ่นยางเหรอ ผมเห็นคลิปจีนที่เป็นการสาธิตตุ๊กตาบินได้แบบนี้เยอะมากๆเลยนะ แสดงว่าของเล่นนี้ต้องฮิตที่จีนมากเลยนะเนี่ย ผมว่าเจ๊แกต้องเป็นเจ้าของโรงงานผลิตของเล่นแน่ๆเลย โอ้ my god เป็นไอเดียหลังคากันแดดที่เลิศสแมนแตนมาก ดึงออกมากางได้เลย ไม่ใช้ก็ดึงเก็บ น่าจะเป็นการเอาดินที่ผสมไว้นะครับ ใส่เข้าไปในเครื่องอัดเพื่อทำเป็นก้อนอิฐกะละมัง ระวังมือเด้อลุง อื้อหือ ยิงตะปูยึดแผ่นยางโคตรเร็วอ่ะ ดูดิ ยิงปัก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 อาจากโดนมือหยอกหยอกหยอกไม่มีไม่มีระดับนี้แล้วจะพลาดได้ยังไง ว่าแต่นี่มันพื้นหรือหลังคาเนี่ย เป็นของเล่นที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยนะ แต่พอเอามาเล่นแบบนี้แล้วโคตรเจ๋ง เหมือนดูปลาไหลกำลังว่ายทวนน้ำเลยอะถ้าอยากหาซื้อมาเล่นบ้างต้อง search คำว่าอะไรครับเนี่ย นั่นมันเครื่องอะไรอะมีแผ่นยางคอยตีตะแกรงด้วย ข้างในตะแกรงไม่เห็นมีอะไรเลย ควบคุมการเปิดปิดสวิตช์ไฟแบบง่ายๆ โดยใช้อุปกรณ์ตัวนี้เลย ไม่ต้องไปรื้อสวิตช์ไฟเดิมออก เป็นเครื่องช่วยหมุนชิ้นงานสำหรับกลึงที่ดูเรียบง่าย แต่ว่าได้ประสิทธิภาพจัดๆ ไม่ใช้ไฟฟ้าไม่ใช้มอเตอร์ในการหมุนเลยครับ ใช้การดึงเชือกเพื่อหมุนเอา เขาขูดเปลือกไม้ออกยังกระปอกเปลือกแอปเปิลแน่มันคือขูดออกง่ายแท้ว่า เบิ่งแล้วเพลินเท่ น่าจะเป็นโรงงานผลิตพวกราง terminal หรือเปล่าครับ ที่มันเอาไว้ยึดอุปกรณ์ในตู้ control อะไรเงี้ย ต้องขึ้นรูปให้ดูสินะสินะ มันไม่ใช่การผ่าแผ่นโลหะนี่นา ถ้าเป็นการผ่ามันต้องมีสะเก็ดไฟออกมาแล้วใช่ไหม แต่มันมีแต่ควันน่ะ อ๋อ เป็นการเชื่อมเหรอ โอเคเบตง อันนี้เป็นการดัดเหล็กเพื่อทำเป็นหูกรรไกรนะครับ ส่วนหูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน พี่นศเขาบอกไว้ What is that เม็ดกันน้อยหนึ่ง ยังอุตส่าห์เอามาปั้นเป็นเส้นยาวได้อีก ยังกับปั้นขี้ไคล นี่ผมเปรียบเทียบอะไรครับเนี่ย มันคือดินปั้นเหรอ แม่ประตูเขาอย่างแนวอ่ะ เปิดเข้าไปทีนึกว่าเปิดประตูเข้าไปอยู่ในคุก แถมเป็นประตูแบบหมุนซะด้วยนะ อย่าบอกนะว่าบ้านเจ๊แกอะพื้นที่จะกว้างไปใส น่าจะเป็นการห่อเสาปูน เพื่อขนย้ายไปก่อสร้างหรือเปล่าครับ แค่ดูเขาห่อเสาก็ทำให้เราฟินได้ ไปดูกันครับว่าเขากำลังเย็บอะไร โอ้เริ่มเป็นรูปเป็นทรงแล้ว โอ้ my god เย็บไปเย็บมากลายเป็นหมวกฟางเฉย เทพจัดจัดๆผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นการลาดยางมะตอยหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าเป็นยางมะตอยเนี่ย มันน่าจะเหนียวเหนียวสิ แต่อันนี้มันร่วนเชียร่วนเหมือนทรายอ่ะ หรือผมเข้าใจอะไรผิดไป ขอบผ้าที่มันมีลักษณะเป็นลอนๆแบบนี้ เขาเรียกว่าขอบระบายหรือเปล่าครับ ดูเขาเย็บง่ายๆเนอะ ไม่แน่ใจว่าเป็นการผลิตกระทะทองแดงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผม search คำว่ากระทะทองแดงใน Google แล้ว แม่งขึ้นมาแต่รูปนรกอ่ะ <laughs> เอานี่มันตูดโบนี่ งั้นก็คงไม่ใช่กระทะแล้วล่ะ จะเอาไข่มาผัดบนเตาผัดกระทะแบนงั้นหรือ โอโย ผัดไปผัดมากลายเป็นไข่ข้นเฉย น่าจะเป็นลวดสลิงที่ใช้ดึงกระเช้าลอยฟ้านะครับ หิมะที่เกาะลวดสลิงมา หลุดกระจายเชีย นี่เป็นไอเดียการปลูกต้นอ่อนทานตะวันที่กิ๊บเก๋ very good อีหลี ราวกับผมคนที่กำลังค่อยๆยาวขึ้นจริงๆเลย ฟูฟูเป็นทรง afro เชีย ให้ตายเถอะ เป็นเครื่องตัดไม้แบบเลื่อยวงเดือน ที่โคตรน่ากลัวเลย แล้วดูพี่แกเอาเท้ายันต้นไม้สิ ผมนี่เห็นแล้วเกรงเท้าตามเลยครับ นี่มันเครื่องอะไรอีกแล้วเนี่ย ลักษณะมันเหมือนเกลียวน็อตขนาดใหญ่เลยครับ แถมยังมีน้ำไหลลงมาจอกจอกจอกยังกับน้ำตกสาลิกา เป็นการเอากาวซิลิโคนนะครับ อัดเข้าไปในร่องผนังไม้อัด โอ เอส บี แต่คงไม่ได้ใช้ในการกันซึมแน่ๆ น่าจะเพื่อความสวยงาม กล้องถ่ายรูปกระจิ๋วหลิว ไหนๆก็ไหนๆละ แอบถ่ายคนหลับสักหน่อยดีกว่า แชะ โอ้โห พวกเขาเหล่านี้กำลังช่วยกันดึงเครื่องขัดมันพื้นปูน เพื่อขัดพื้นบนทางลาดชันนะฮะ เป็นวิธีที่เรียบง่าย แต่ต้องอาศัยความสามัคคีเป็นอย่างยิ่ง เออเจ๊นั่นฝาขวดนะครับ ไม่ใช่บักฮื้อที่คนจีนเอาไว้เคาะจังหวะเวลาสวดมนต์น่ะ อ๋อ คนหนึ่งลนไฟให้สีมันล่อน ส่วนคนหนึ่งก็คอยแซะออก อืม ของเล่น ลูกไก่ฟักไข่ฉีดน้ำ ไม่ได้มีแต่ลูกไก่นะ ลูกไดโนเสาร์ก็มี เอาไว้หลอกเด็กให้ยอมอาบน้ำใช่ไหมเนี่ย <laughs> บ้าน่ะถ่านหุงต้มอะไรทำไมมันถึงได้ติดไฟง่ายและไวขนาดนี้ ถึงไม่เร่งความเร็วคลิปก็ไวอยู่ดี ลุกลามเร็วมาก เห็นไม่ค่อยชัดเลยแฮะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นการเจาะรูที่แท่งเหล็กอะไรสักอย่างนะครับ แต่แท่งเหล็กมันดูคล้ายน็อตตัวผู้เลยอะแต่ถ้าเป็นน็อตตัวผู้จะเจาะรูแบบนี้ทำไม มันดูเหมือนทรายมากๆเลยอะแต่ไม่ใช่ทรายแน่นอนครับ น่าจะเป็นคอร์สหรือไม่ก็แทนหรือเปล่าทรายคอร์สแทน อยู่ดีๆไปพีทาโกรัสได้ไงวะเนี่ยโก ไปดูการผลิตรถม้าขาไถเด็กกันครับ ใช้เครื่องขึ้นรูปพลาสติกแล้วค่อยมาเฉือนเอาพลาสติกส่วนเกินออกทีหลัง อ้อแล้วก็เจาะรูสำหรับใส่แฮนด์ด้วย นี่มันกระปุกออมสินแบบใส่รหัสได้นี่นะเย้ย แบงค์สีแดงกลายเป็นสีฟ้าเฉย ไอกระปุกออมสินนี่ผมไม่อยากดูแล้ว อยากดูไอเครื่องที่เปลี่ยนแบงค์เมื่อกี้มากกว่า ความนิ่งนี่มันอะไรกันน่ะ ฮุนหลีมนหลี เจ๊แกบัดกรีโดยที่ไม่ยกหัวแรงขึ้นเลย นี่มันยิ่งกว่าขั้นเทพแล้วนี่มันปีศาจชัดๆ เป็นการนำไหมาทำสีใช่ไหม ต้องใช่แหละเนอะ ชัดขนาดนี้ จะว่าไปแล้วสีมันเหมือนสีช็อกโกแลตเลยอ่ะ เออ ว้าวซ่า แค่ดูก็รู้สึกถึงความหนาวเหน็บเจ็บเข้ากระดูกดำแล้วอ่ะ มองไปทางไหนก็มีแต่น้ำแข็งลอยเต็มเลย แม่เจ้า ผมว่านะต้องมีคนดูคลิปนี้ตอนดึกๆ ตอนกำลังนอนแล้วอ่ะ แล้วลงมาต้มมาม่ากินแน่ๆเลยอ่ะ เขาทำน่ากินน่ากิน มีหมูกรอบด้วย ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่เครื่องอัดดินออกมาเป็นแท่งนะฮะ แต่มันเป็นดินที่ถูกน้ำดันออกมาจากท่อ มันเข้าไปอยู่ยังไงวะเนี่ยเยอะจัง เออ เจอน้ำสักที เป็นกระบวนการการติดฉลากขวดเครื่องดื่ม ที่ดูเรียบง่ายมากๆ ว่าแต่มันคือน้ำอะไรสีใสยังกับน้ำเปล่า หรือจะเป็นเหล้าขาว เดี๋ยวนะที่จีนมีเหล้าขาวไหม เย้ย ผมเห็นสิ่งนี้แล้วผมนึกถึงอะไรรู้ไหม ขนมที่เป็นเยลลี่สปาเกตตี้อ่ะ เครื่องมือหน้าตาแปลกๆ อ๋อ มันเป็นเครื่องปอกสายไฟเส้นใหญ่เหรอ ถ้าเป็นสายไฟเส้นเล็กๆทั่วไปไม่น่าจะปอกได้นะ เอ๊ะ มันไม่ใช่การฉาบปูนนี่นา แต่เป็นการปาดหน้าปูน โดยใช้อุปกรณ์ที่เป็นเส้นลวดขึง หรือไม่ก็เส้นเอ็นขึงนะฮะ ในการเฉือนหน้าปูนออก ว้าว เฮ้ย อีหยังวะ มองตามแทบไม่ทันแน่ โฟลว์จัดๆ น่าจะเป็นการประกอบกล่องไม้นะครับ พี่เขาเขาเอาเรื่องว่ะ ผมเดาว่าน่าจะเป็นกระบวนการหนึ่งของการผลิตประทัดตรุษจีนหรือเปล่า เพราะไอ้ท่อแดงๆนี่มันคล้ายประทัดตรุษจีนมาก เราจะมาคั้นน้ำเชอรี่กันนะครับ อุ๊ย สียังกะโลหิต เป็นการคัดแยกขนาดอกไก่เหรอ พอพูดถึงอกไก่แล้วเนี่ย การที่มันจะอร่อยได้ อกไก่ต้องมีคนหมักนะครับ แต่ถ้าอกหัก ว้ายสมน้ำหน้าเขาไม่เอา นี่มันเป็นวงจรของเครื่องอะไรใครทราบบ้าง มีมอเตอร์สามตัว แล้วก็มีส่วนที่เหมือนล้อด้วย แต่ไม่น่าใช่ล้อ ไม่เข้าใจเลยว่าเอาไปใช้ยังไง นี่แน่ใส่สลามเข้าไปแล้วทำการอัดออกมา อ่ะหือสลามปลิ้นออกมาเป็นรูปดอกไม้เลย ดูน่ากินจุง ทำไมผมเห็นต้นไม้เป็นรูปไม้กางเขนแบบนี้แล้ว ผมนึกถึงหลุมศพเลยแฮะ หรือนี่จะเป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้บนหลุมศพ ใช้แทนป้ายหลุมศพที่เป็นรูปกางเขนหรือเปล่า ผมคิดเยอะไปไหมเนี่ย เป็นการประกอบปลั๊กเสียบตัวผู้สามขาแบบแบนนะครับ เข้าไปที่สายไฟ ข้อดีของปลั๊กเสียบแบบนี้คือ มันมีฟิวส์ในตัวด้วย ถ้าไฟเกินจะถูกตัดตรงหัวปลั๊กเลย บีบแป้งเป็นก้อนลักษณะนี้น่าจะเป็นการทำชูครีมหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ใช่ชูครีมก็น่าจะเป็นวางครีมมั้ง มุกอะไรเนี่ย บีบยังไงให้ขนาดใกล้เคียงกันซ้ำนี่ แม่เป็นการทำธูปที่ให้ feel เหมือนกำลังยิงปืนกลเลยอะตรงส่วนที่เป็นเส้นสีเขียวๆก็เปรียบเสมือนเป็นสายพานกระสุนปืนกลน่ะ นึกภาพออกไหม นี่คือ item ที่เหมาะซื้อมาระบายอารมณ์เป็นอย่างยิ่ง จะปาให้เละยังไง มันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม จะเป็นเช่นไรเมื่อขับรถเหยียบหลอดยาสีฟันคอกุดที่ปิดปากหลอดด้วยลูกโป่ง หาทำจริงๆ คราวนี้หยิบดินสอที่วางซ้อนกันอยู่ ก็หักบ้างไม่หักบ้าง สกรีนลายเสื้ออย่างเฟี้ยวอ่ะ เป็นลายหลุยซะด้วย แต่คงไม่ใช่หลุยแท้แน่นอนละแบบนี้ ว่าแต่โรงงานที่นี่เขาดีจัง ใส่ชุดอะไรก็ได้ทำงาน แค่อย่าล่อนจ้อนก็พอ นี่คือลวดรัดกิ่งไม้นะครับ จะเอาไปรัดอะไรก็รัดไป แต่ไม่เอารัฐบาลเดิมเด้อ ไปดูกระบวนการการทำความสะอาดหัวไชเท้ากันครับ แม่เจ้า ทำไมมันถึงได้ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะขนาดนี้ เป็นการพิมพ์ลวดลายลงบนกระดาษห่อของขวัญหรือเปล่าครับ ผมคิดเป็นอย่างอื่นไม่ออกเลยแฮะ คล้ายขนมไข่ผสมกับเค้กกล้วยหอมเลยครับ มีใส่ธัญพืชด้วยแฮะ อะไรวะหน้า ใหญ่โตมโหฬารเป็นบ้าเป็นหลัง กำลังห่อเหล็กเส้นเหรอ หรือว่าเป็นการก่อสร้างอะไร คนหรือรูปปั้นเนี่ยยืนนิ่งจัง ฮู้เป็นการทำสีในร่องไม้ให้เป็นสีดำ โดยการนำลวดมาเสียดสีกับไม้ให้เป็นรอยไหม้เหรอ แต่มันเหมือนไม่ใช่แค่นั้นนะ มันมีเลเซอร์ด้วยอะ ว้าว นึกอะไรไม่ออกบอกว้าวไปก่อน จะเอาท่อโลหะที่เป็นรูพรุนแบบนี้ไปใช้งานแบบไหนกันนะ เป็นการเอายางออกจากล้อรถ เอฟ วัน เหรอครับ แต่ทำไมล้อมันดูเล็กจัง เห็นเขาแงะแล้วรู้สึกเหนื่อยแทนเลยครับ กว่าจะออกล้อรูปร่างเหมือนพานเลย ก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้หรอกเนอะ นอกจากเนื้อสัตว์บดน่ะ แต่มันคือเนื้ออะไรอันนั้นอีกเรื่อง ทำไมเห็นแล้วนึกถึงไส้อั่วเลยล่ะ พี่คนนี้แกน่าจะไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะครับ เพราะเขากำลังล่อนเหรียญ ถุยนั่นมันล่อนเล่ พเนจรไป ชุดของเล่นเครื่องปิ้งขนมปัง ผมว่าราคาน่าจะพอๆกับเครื่องปิ้งขนมปังของจริงเลยมั้งเนี่ย ว่าไหม ตุ๊กตุ่นน่ารักจุง ไปดูการทำงานของเครื่องตัดแผ่นไม้ด้วยเลเซอร์กันครับ เรื่องความรวดเร็วในการตัดนี่กินขาดเครื่องตัดแบบอื่นแน่นอน ปรูด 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 คุณผู้ชมสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ถ้าเห็นแล้วบอกผมด้วยนะ ผมไม่เห็น ไอ้เหล็กรูปทรงเหมือนใบพัดเนี่ย เห็นบ่อยๆ เขาเอาไปทำอะไรกันแน่นะ อยากรู้จัง เฮ้ย ทำเป็นหัวไม้ฮอกกี้หรือเปล่า เป็นการเอาท่อทองแดงนะครับ มาแบ่งเป็นสองรู เห็นปะ ไม่แน่ใจว่าเป็นชิ้นส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเปล่า เครื่องตัดซูชิโล เป็นซูชิที่มีน้ำหนักเยอะมาก เพราะมันเป็นโล เล่นไปก่อน น่าจะเป็นทองเหลืองหรือเปล่า แค่เนี้ย อีหยังบ่ฮู้ แต่หมุนดีคักอย่างฟรี นี่มันคือกองชุดจำลองแบบใช้นิ้วตีเอาเหรอ ขนาดไม่มีเสียงยังดูน่าสนุกเลยครับ แล้วถ้ามีเสียงจะเพลินขนาดไหน มันเป็นกล่องบรรจุของเล่นแน่นอน อืม What the fuck ทำไมถึงปล่อยให้ขี้ดินปกคลุมแผงโซลาร์เซลล์ซะมิดขนาดนี้ล่ะครับ งงจัง แสดงว่าไม่ได้ใช้งานเลยเหรอ หรือว่ามันไม่ใช่แผงโซลาร์เซลล์กันนะ เขาเอาสิ่วมาขูดแซะผิวโลหะแบบนี้ทำไมวะ ทั้งที่ผิวโลหะมันก็ดูเรียบดูเงาอยู่แล้วนี่ I don't understand เออ อันนี้แผ่นแป้งหรือผ้าห่มครับพี่ คือใหญ่จังสิ แถมหมุนติ้วติ้วติ้วหมุนดีดียังก็ไม่มีแรงเสียดทาน ไม่ได้มีแต่แผ่นใหญ่แฮะ แผ่นเล็กก็มี น่าจะเป็นการใส่ชิ้นส่วนอะไรบางอย่างเข้าไปในท่อทองเหลืองนะครับ ไปดูการทำกระทะกันครับ โดยการนำโลหะหลอมเหลว มาใส่ลงไปในแม่พิมพ์ แล้วทำการอัดขึ้นรูป แบบนี้แสงมันจ้าจนกินเข้าไปในดวงตาเลย ไปชมความสามารถของเทคโนโลยีที่ชื่อว่าแขนกลหุ่นยนต์กันครับ อืม อันน่ามีการเสด็จด้วย โรงงานผลิตอะไรกันนี่ มันเป็นกระปุกแล้วก็มีผงผงหลายๆสี อ๋อ น่าจะเป็นเครื่องปรุงเครื่องเทศหรือเปล่า แต่ระบบการผลิตเขาดีจริง ดูสะอาดสะอาด อันนี้เป็นการเชื่อมเหล็กนะครับ แต่ถ้าเป็นการเชื่อม ไวไฟ อันนั้นก็จะเล่นอินเทอร์เน็ตได้ แต่ถ้าเป็นการเชื่อมมัน อันนั้นมันจะหวาน เหลืออะไรให้เชื่อมอีกว่า คิดไม่ออกแล้ว ปู <laughs> ทำได้ไงวะเนี่ยกู <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ปู <laughs> หมุนติ้วเลย ไม่น่าเชื่อนะครับว่า แค่ดูเขาตัดเต้าหู้ ก็ทำให้ตู อยากกินน้ำเต้าหู้ มนุษย์เราสามารถทำอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ขนาดโดดด้วยเท้าเปล่ายังยากเลยนะแบบนี้ นี่ขี่บนจักรยานแล้วก็กระโดดไปด้วย balance อย่างโหด เล่นรองเท้าไอซ์สเก็ตเลยเหรอ เอ้ยมีลูกโป่งซ้อนกันอยู่กี่ลูกเนี่ย อึกจะอืมถึงน้ำแข็งแล้ว ยังไม่จบ มีทุบน้ำแข็งต่ออีก อือ ไปดูการตอกลายกันครับ สวยเนาะ ลายเหมือนลายสารเลยอะว่าแต่เขาทำบนแผ่นอะไรอะใช่แผ่นหนังหรือเปล่า อันนี้เป็นการตัดเจาะแผ่นไม้ด้วยเครื่องตัดพลังน้ำแรงดันสูงนะครับ ข้อดีของการใช้เครื่องนี้ตัดก็คือไม่มีฝุ่น ชิ้นงานไม่ร้อน และตัดได้เรียบเนียน การเชื่อมแบบนี้น่าจะเรียกว่าการเชื่อมแบบอัดนะครับ คือการประสานโลหะสองชิ้นให้ติดกัน โดยการให้ความร้อนทำให้ผิวโลหะละลายติดกัน เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ น่าขนลุกชิบเป๋ง นี่มันคือสัตว์จำพวกหอยเหรอ เฮ้ย อื้อหือ โอ้โห เฮ้ย จะยาวไปไหนวะเนี่ย เป็นการเฉือนโลหะที่ยาวเฟ้อ skill การปั้นลูกชิ้นโคตรเทพ ไม่ใช้อุปกรณ์ช่วย แถมปั้นได้โคตรเร็ว อ่ะหือ ผิวโลหะที่ถูกขูดออกมาจากท่อโลหะ มันเหมือนฟางแห้งเลยอะ เนอะ เป็นการกลึงไม้โดยใช้สว่านไฟฟ้าสินะ สว่านไฟฟ้านี่มันสารพัดประโยชน์จริงๆ ใช้งานได้ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ จะเอาดินไปปลูกต้นไม้ในรถหรือไงครับเนี่ย ดินถึงได้อัดแน่นเต็มยางปูพื้นรถยนต์แบบนี้ ทำไมมันมีสีแค่บางจุดล่ะ หรือว่าสีมันลอกออกหมดกลายเป็นสีดำ
เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน